สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก๋ก็พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะที่ปากช่องค่ะ แล้วก็พอขับรถมาเนี่ยก็เห็นโลโก้คุ้นๆนะคะ ว่าเอ๊ะนี่มัน PAC นี่นานะคะ ก็เลยจอดรถเพื่อที่จะมาลงดูนิดนึงว่าเอ๊ะเราติดตั้งอะไรอยู่ที่นี่นะคะ ก็พบว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมของบ้านไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งเดิมเนี่ยเขามีการติดตั้งระบบน้ำร้อนนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำร้อนแบบผ่านร้อนแต่ละตัวนะคะ แต่ละห้องซึ่งก็กินไฟค่อนข้างมาก ผู้บริหารเขาก็เลยอยากจะมี policy ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ ก็เลยมีการเปลี่ยนนะคะ เป็นการติดตั้งตัวเครื่องทำเอ่อน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ หรือเป็น Solar Water Heating นะคะ ซึ่งกลางวันก็จะได้เอ่อพลังงานเอ่อแสงอาทิตย์นะคะ มาช่วยทำให้น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ถ่ายเก็บมาผ่านท่อมานะคะ มาเก็บไว้ในถัง PAC Kommercial ของเราตรงนี้นะคะ ซึ่งปริมาตรการเก็บน้ำเนี่ยอยู่ที่ สองพัน ลิตรนะคะเอ่อซึ่งตรงนี้เป็นถังขนาด ห้าร้อย ลิตรทั้งหมดเนี่ย สี่ถังนะคะ แล้วก็มีตัว heater backup ด้วยในกรณีที่ หนึ่ง เลยโซล่าไม่สามารถผลิตน้ำร้อนได้เพียงพอ หรือ สอง ในช่วงเวลากลางคืนที่ลูกค้าอาจจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นการใช้ renewable energy นะคะในการผลิตน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีระบบ PAC นะคะ เป็นตัวระบบ backup ทั้งหมดค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นเฉพาะ wing ปีกทางด้านฝั่งซ้ายนะคะ แล้วเราก็มี station แบบนี้นะคะ อยู่ทางฝั่งนู้นค่ะ ก็อีกสี่ถังเหมือนกันนะคะ ที่ service ทางฝั่งขวาค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูอีกที่หนึ่งกันค่ะ ค่ะและบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะของโรงแรมนะคะ เป็นปีกทางฝั่งขวาค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้จะมีทั้งหมดประมาณ หกสิบ ห้องนะคะ การที่เราดีไซน์น้ำร้อนให้เป็น สอง ระบบนะคะ ก็จะทำให้การ supply ไปถึงห้องพักของลูกค้าเนี่ยทำได้ดีขึ้น ฝั่งนี้ก็จะเช่นเดียวกันเลยค่ะ ประกอบไปด้วยถัง commercial ทั้งหมด สี่ ถังนะคะ ถังละ ห้าร้อย ลิตรทั้งหมด สองพัน ลิตรค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะ supply ทางฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เมื่อชุดเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะ supply ในปีกของฝั่งซ้ายค่ะ แต่ทั้งสองระบบค่ะมีการเดินท่อเชื่อมถึงกันนะคะ ซึ่งจะทำให้เขาสามารถที่จะชดเชยน้ำร้อนที่ขาดหายไปหรือผลิตมาไม่ทันนะคะ ร่วมกันเป็นการบริหารในเรื่องของตัวน้ำร้อนแล้วก็พลังงานด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะก็เป็นการดีไซน์นะคะที่ PAC ต้องการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยลดการใช้พลังงานให้ได้มากที่สุด และยังคงสร้างความประทับใจความพึงพอใจให้กับลูกค้า เพราะที่นี่เนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นบางทีเขาก็ต้องการเอ่อน้ำร้อนที่อบอุ่นเพื่อที่จะใช้ในการให้บริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะสำหรับเทคโนโลยีและนวัตกรรมดีๆนะคะ ยังคงพบเจอได้เสมอๆที่ PAC ค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ